陈老师教我们中文课。陈老师教我们中文课。生词，生词。
同学们跟老师读อ่านตาม老师นะคะ书法书法功夫功夫上网上网海海箱子箱子日用品日用品甜甜酸酸音乐音乐生词生词句子句子课文课文大家大家开心开心。
句子，句子。
同学们跟老师读อ่านตาม老师นะคะ爸爸教弟弟书法妈妈教妹妹中文歌体育老师教我们中国功夫。
叔叔常上网，还常看电视。箱子里有一些衣服，还有一些日用品。妹妹喜欢甜的，还喜欢酸的。
课文，课文。
同学们跟老师读，按ตาม老师นะคะ这学期陈老师教我们中文课，李老师教我们音乐课。今天星期一上午，我们班有中文课，陈老师教我们生词，还教我们句子和课文。下午我们有音乐课，李老师教我们中文歌。大家都很开心。
ฮัลโหล同学们好นะคะ วันนี้ภารกิจของเรานะคะ ก็คือแปลภาษาไทยด้วยตนเองนะคะ ในหนังสือภาษาจีนหน้าที่ 22 นะคะ โดยดูคำศัพท์จากหนังสือนะคะ บทก่อนหน้า แล้วก็คำศัพท์หน้าที่ 23 นะคะ แล้วก็มีคำศัพท์เพิ่มเติมต่อไปนี้นะคะ ก็เราซื้อตู่นะคะ อ่านตามเราซื้อเจ้อ เจ้อแปลว่านี้นะคะ นี้学期学期แปลว่าเทอมเฉินเหล่าชื่อเฉินเหล่าชื่อแปลว่าคุณครูเฉิน课课วิชา ปาน ปาน แปลว่าห้อง เหอ เหอ แปลว่าและหลีเหล่าชื่อหลีเหล่าชื่อแปลว่าคุณครูหลี โต โต แปลว่าล้วนนะคะ เหิน เหิน แปลว่ามากนะคะ ตอนนี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะทำด้วยตนเองก่อนนะคะ แปลภาษาไทยด้วยตนเองก่อนเนอะหวังว่าทุกคนจะแปลกันเองก่อนนะคะ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ จะแปลเรียบร้อยแล้วเนอะแล้วรอตรวจคำตอบพร้อมเหล่าซื้อนะคะ ก่อนอื่นเป็นเหล่าซื้อตูอ่านตามเหล่าซื้อก่อนนะคะ这学期这学期这นะคะคำศัพท์ที่เราซื้อเพิ่งให้ไปคือนี้นะคะ学期学期แปลว่าเทอมนะคะของบทที่1นะคะคำศัพท์ของบทที่1นะคะ学期แปลว่าเทอมนะคะรวมกันเป็นเทอมนี้นะคะเทอมนี้ก็เราซื้อตูอันตามเราซื้อนะคะเฉินเหล่าชื่อ教我们中文课陈老师教我们中文课เรามาแปลทีละตัวนะคะเฉิน老师ก็คือคุณครูเฉินนะคะเจียวเจียวสอนนะคะเจียวเจียวสอนนะนี่คือนางเอกของเรานะคะคือเจียวนะคะสอน我们我们แปลว่าพวกเรานะคะจงเหวินเคอจงเหวินเคอวิชาภาษาจีนนะคะอันนี้เราซื้อเคยบอกแล้วนะคะว่าคำแปลนะคะจะขึ้นอยู่กับเราว่าเรารู้สึกว่า มันพอดีกับคำไหนมากกว่ากันนะคะแต่อันนี้คุณครูเฉินสอนวิชาภาษาจีนพวกเราเราซื้อรู้สึกว่ามันโอเคกว่านะคะโอเคกว่าคุณครูเฉินสอนพวกเราวิชาภาษาจีนอันนี้ มันจะแปลกๆนิดนึงดังนั้นเราซื้อก็เลยเอาประโยคนี้มาแทนนะคะแต่ภาษาจีนถ้าเวลาจะเขียนนะคะมันก็จะเป็นเป๊ะๆของเขาอยู่แล้วก็คือใครสอนใครอะไรนะคะใครสอนใครอะไรนะคะมาประโยคต่อมา 跟老师读按ตาม老师นะคะ李老师教我们音乐课。李老师教我们音乐课แปลทีละตัวนะคะหลี่เราซื้อก็คือคุณครูหลี่นะคะเจียวก็คือสอนนะคะ我们พวกเรานะคะ音乐课音乐课音乐แปลว่าดนตรี课แปลว่าวิชารวมกันเป็นวิชาดนตรีนะคะคุณครูหลีสอนวิชาดนตรีพวกเรานะคะ อันนี้ง่ายเลยก็เราซื้อตู่ก่อนเนอะ今天星期一今天星期一ง่ายมากเลยแปลว่าอะไรคะวันนี้วันจันทร์今天今天วันนี้星期一คือวันจันทร์อันนี้แปลง่ายมากเลยนะคะ ก็เราซื้อตู่อ่านตามเราซื้อนะคะ上午我们班有中文课。上午我们班有中文课เรามาแปลทีละตัวนะคะช่างอู่แปลว่าอะไรคะตอนเช้านะคะของบทที่2นะคะคำศัพท์ของบทที่2我们พวกเรานะคะปันปัน ห้องนะคำศัพท์เพิ่มเติมนะแต่จริงๆก็เคยเรียนแล้วนะคะปันปันห้องโย มีจงเหวินเคอนะคะบทที่3วิชาภาษาจีนตอนเช้าห้องพวกเรานะคะมีวิชาภาษาจีนต่อมา陈老师教我们生词。陈老师教我们生词แปลทีละตัวนะคะเฉินเหล่าซือก็คือคุณครูเฉินนะคะเจียวเจียวสอนนะคะ我们พวกเรา生词生词คือคำศัพท์นะคะรวมกันเป็นคุณครูเฉินสอนคำศัพท์พวกเรานะคะคุณครูเฉินสอนคำศัพท์พวกเรานะคะ ต่อมานะคะ还教我们句子和课文。
还教我们句子和课文นะคะเรามาดูนะมาแปลทีละตัวนะคะหายแปลว่ายังนะคะและยังนะคะเจียวเจียวสอนนะคะ我们我们พวกเรานะคะ句子แปลว่าประโยค和และนะคะ课文课文บทเรียนนะคะอันนี้คือคำศัพท์ในบทเรียนเราเลยเนาะนี่คือคำศัพท์ในบทเรียนนะคะแล้วเราจะมาดูนะคะ แปลเป็นประโยครวมๆได้ว่าและยังสอนประโยคและบทเรียน พวกเรานะคะและยังสอนประโยคและบทเรียนพวกเรานะคะ 跟老师读อ่านตาม老师นะคะ下午我们有音乐课下午我们有音乐课อันนี้ตรงตัวมากๆเลย下午แปลว่า ตอนบ่ายนะคะตอนบ่ายบทที่2นะคะ我们พวกเรานะคะ有มี音乐课นะคะ音乐ดนตรีนะคะ课วิชารวมกันเป็นวิชาดนตรีนะคะตอนบ่ายพวกเรามีวิชาดนตรี李老师教我们中文歌。李老师教我们中文歌เรามาแปลทีละตัวนะคะหลีเหล่าซือคุณครูหลีเจียวเจียวสอนนะคะ我们พวกเรา中文歌เพลงจีนหรือเพลงภาษาจีนนะคะก็คือคุณครูหลีสอนเพลงจีนให้กับพวกเรานะคะพวกเรานะคะ ต่อมานะคะประโยคสุดท้ายแล้วนะคะ大家都很开心大家都很开心แปลว่าอะไรคะ大家大家ทุกคน โตโตล้วนเฮินเฮินมากนะคะ开心开心มีความสุขถ้าเอามารวมกันก็จะแปลว่า ทุกคนล้วนมีความสุขมากนะคะ ถูกต้องกันไหมเอ่ย วันนี้นะคะเราก็แปลกันมาถึง หน้าสุดท้ายแล้วค่ะประโยคสุดท้ายแล้วก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ同学们再见。